นายท้ายนายท้าย
บ่
เอาแล้วยังเอาแล้วเอาแล้วเอ้ยตัวที่สอง
เดี๋ยว
ถือแล้วครับถือแล้วโอ
นั่นนั่น้
น้ำเดือดครับผมน้ำเดือด อุ้ย ลุงเมียง อย่างป้ากินเขาแล้วก็เมื่อกันครับผมพี่น้อง สวัสดีครับผมพี่น้องครับ มื้อนี้พบพ่อกับอีสานออลอดอีกคือเก่าครับผมพี่น้องครับ มื้อนี้ผมพาพี่น้องมาทงมาทา
หลวง
มาถุงมาท่าม นี่ครับ บรรยากาศดูสิ วันนี้เรามาทำอะไรกันที่นี่
มันขี่แพ้ครับ
<laughs>
หาเหลือง บ่มีเวียก
โอ้ ลุงแบงครับผมพี่น้องครับใส่เสือนางฝ่าอีกต่างหาก
สวัสดีครับผม
ลุงแบงที่ไปใส่ครับ
หันไม่ขี่แพ้ล่องน้ำครับมาเล่นแพ้ครับ
ไปพี่น้องมื้อนี้เฮามาตกปลากาครับผมพี่น้องปลาหยังกระซังที่มันกินเบ็ดเฮาเอาเบิดแหละ
ได้กุ้งก็เอากุ้ง
เหยื่อเฮาก็สิเป็นกุ้งหน่อยกุ้งฝอยเฮาไปใส่มาเมื่อคืนนี่บ่ค่อยได้หลายปานใด ไม้นี่เป็นไม้ที่เฮามาตึกป้าปีไก่นะครับ ตึกเสาเนาแรงปีไก่ <laughs> มาดูกันว่าเฮาสิหมานหรือบ่หมานครับผม สำหรับไม้นี่มาหาตกปลากา แกงอยู่ไปแล้ว
ตอนนี้ยกหนึ่ง
เป็นเหยื่อหมดแล้ววะ
มา
บ่ได้หัวมันออกบ่
บ่แล้ว
หัวยังอยู่ เซียนตกปลาครับผมมาจากอุดรครับผมพี่น้องครับ
อุ้ย
วันนี้หนวดเสีย
อาชีพเก่าครับ
19ตกอยู่น้องลุงเงินบ่
แม่น
เอาละครับผมพี่น้องเพิ่นเห็นมันตอนแล้วครับเดี๋ยวผมขอ ยากหมากเบ็ดกัน ไม่
ไป หาทำเลกันครับผม พายดีๆนี่ถือ
ครับผมครับ
ส่งคนเป็นคนทอนี่แหละเขาเอิ้นคนทอ ทอแพ
นายท้ายนายท้าย
บ่
ชอบประตูหลัง
โอ้ ไปโอ้ยแม่น้ำอันกวางควงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เล่นของใหญ่เลย
ยังไงครับ
น้ำ <laughs> แม่น้ำครับ ติดตามครับเบิ่งมันสิมานบ่หาทำเลก่อนพุ่นละกอกลางพุ่นละ เอาหากอกลางก่อน หาหยอดน้ำอุ้มน้ำ ต่อใหม่ไปปากกา แต่ว่าเพิ่นปูทอนี่สิทอหลอดบ่ดอกเดือน วนไปวนมาอยู่บ่ฮอดไสอยู่
ช็อตเด็ดมาตั้นได้ซ้ำ
โอ
จัง้กึ่งนะครับ
เมียบางไงเด้อพี่น้องเอ้ย
ตัวเล็กครับตัวเล็กแยกมัน
ตัวเล็กมัน ดีเลย
เอาน้องไหนเนาะตัวนี้เนาะ
ได้ครับได้ สีเลย
เอาละครับผมตัวเล็กแยกมัน มาแล้วครับ
มาถึงมองแล้วครับ
มาถึงมองแล้วครับนี่อยู่ในหางไม้นี้ละ
สี่แล้ว สี่นี่แม่
ของผมคือหนิ่งอยู่วะ เอาแล้วครับเอาแล้วเดี๋ยว
ดึงกันนะลูก
เอาแล้วครับ
ดึงดึง
เดี๋ยว
ดึง
ให้มันดึงก่อนเอาแล้วเอาแล้ว
ดึง
ยังเอาแล้วเอาแล้วเอ้ยตัวที่สอง
อี
จังกึ่ง
แจม เราเตือนคุณแล้ว
ของผมคือมาดึงวะ
โอ้ยเบ็ดเด็กหน่อยเนาะ สองแต้มนะครับผม
โอ้ย เพิ่นย้อนถือปองแห้ง เดี๋ยวย้อนให้เพิ่นกันนะ เป็นจังได โอ้ลุงแบ่งไปสองเหรอวะ ยังสิย้อนแม่นวะเด้ โอ้หูหน่อยๆนึงย้อนแม่นแฮง นี่มันสิอยู่ในเงานี่นะครับผมพี่น้องครับ มันก็ใช้เวลาแน่เติมนึงเยอะเนาะเอาของลุงแบ่งเอาอีกแล้วเดี๋ยวถืออีกแล้วครับ หมาเกินไปแล้ว อหย่างลุงแบ่ง
เราเตือนคุณแล้ว
อหย่างวะโกงกันได้นี่
ว่าจะคนตกปลาหมันเนาะ
ปลาตัวเดียว โอ้ยอหย่างวะ โอ้ เดี๋ยว อหย่างอะ แน่นอนแหงลุงแบง เอาอีกซะหน่อยนั่นเอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เดี๋ยวมันนึงก่อน อยู่ภูมิเดียวๆนี่เอง แน่นอนแหงเว้ย เอาของผมก็เอาแล้วเพื่อนเอาเพื่อนเอาแล้วเอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเดี๋ยวทุนจมหรือแม่นเลย จมเลยครับเรียบ
เอาแม่ง ดึงขึ้นโอ้จะสีแห้งพูด จะสีแห้งวันนี้ที่โน่ คอยดึงขึ้นมันก็ขึ้นแล้ว
ผมคิดว่ามันตัวใหญ่
โอ้โหสีหน้าก็สิสิปะโดหลุด สิค่อยๆมันก็ก่อแล้ว
หมานเดี๋ยวมาตั้งคือ ตอนเล่นมันตอนเล่น นั่นครับนั่นพี่น้อง มาตั้งคือมาตั้งคือ
ร้อนสมอง
ปลาอย่างวะ ปลากามันกินอะไรได้ถ้าเป็นปลากา ลุ้นกันต่อไปครับผมพี่น้องครับ
ร้อนเนาะ ว่าละตัว
โอ้หลอนอีหลีเอาเลยครับโอ้ยหลอนอีกแล้ว เกี่ยวแนวใดจังหลอนคือบ่เกี่ยวไปในตัวมัน
เกี่ยวเคย
เกี่ยวขวางบ่ แล้วครับโอ้ยตัวนี้ไม่ใหญ่
โยมบ่สู้จง โอ้ โหกินเลิกไว้ตัวนี้
มันโดนเด้
โอเคครับผม
สี่แต้มแล้วลุงแบงค์นำผม เอาของผมต่อที่กันครับต่อที่กันต่อที่กันพี่น้อง ต่อแล้วต่อแล้ว
แม่น เดี๋ยวระวังระวัง
ต่อแล้วต่อแล้ว เอาเหมือนแล้วเนาะ เนี่ยเหมือนแล้ว
สั่งคนพูดเดียว
โอ้ย
ปลากินมันเลยกันยับปลาจะมอง
โอ้ยให้ถึงนั่นเลยดิ เฮ้ย
เดี๋ยว
ถือแล้วครับถือแล้วโอ
นั่น นั่นโอ้ตัวให้ญ่ งามงามงาม นี่แหละบ่ต้องดึงแห้งไงบ่ต้องปากมันสิขาด
ค่อยๆ แบบเด็กหน่อยมันก็ค่อยเอาค่อยเพิ่นว่าเดี๋ยวมันจะเกาะขาเด่น
ได้ละ
หนึ่งแต้มตามมาติดๆครับ เอาแล้วของผมเอาแล้วครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับทุน จำครับเอาถืออีกแล้วครับลูกเบ้ง
โอ้ลุดลุดจื
ลูก ปื้ย
แก้ม เอาหมู
เอ้ยแจ๋วแจ๋ว มัน จังครึ่งนี่ครับผมตัวงามๆเลยพี่น้องเอ้ย แจ๋วแล้วครับตามลุงแหว่งมา2 แต้มแล้ว2-4แล้ว
เออ
อยู่แล้วครับอยู่แล้วอยู่แล้วครับโอ้ย ปากกาหน่อย
ทำเขา
<laughs> กินลึกสำนะ เมื่อกี้ดึงสากค่าแต่ในกล่อง <laughs> น้ำเดือดครับผมน้ำเดือด อุ้ย ลุงแมง ลุงแมงน้ำเดือด เป็นฝูงเลยว่ะ อุ้ย คือเป็นพันโตได้วะ
นี่วัน
เอาแหวานเอาไปหมกเนาะ พี่น้องเอ้ยพุ่นเดี๋ยวมาไกลๆมาให้มั่งอีก มึงยังงับตีนก่อยเลย ปากกานี้เบิดที่แนว มันมากินหยังล่ะ มาอีกแล้วพี่น้อง มันมาเพื่ออันนี้กระชั่งเฮา
ยังสอดหุ่นก็มีเอา
อู้มัน
นี่ก็มีไปสอดไว้เลย
หลายหมูแห้ง เอาแล้ว
หมูเดียวล่ะ
ถือโจมตี ถือสลามแดงโจมตี
อุ้ยอ่ะ อุ้ย โอ้ยมันมากวนป่าแล้ว
เอาแล้ว
ที่ได้ง่ายเลย
โอ้ย
ไปง่าย
ง่ายครับผมพี่น้องปากกาบ่เขาล่ะ แนวนี้
ที่ได้
พาขึ้นไปแล้ว เอา เอา กลืนแล้วบ่ กลืนยัง อ๋อ เอา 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 มายังวะ ครับผมพี่น้องนึกว่าแต่กล่องปิดอยู่ โอเคเลยโอ้โห เราเตือนคุณแล้ว
เราเตือนคุณเลย
มันอยู่ไกลหากไหมไปกัน
พอมันจมลง ดึงได้เลยปากกา
ก็ยังนิ่งวะ นั่นถือแล้ว
ดึงขึ้นทีละ
โอ้ของ โอ้ย โอ้ย หมากเบ็ดพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ย นั่น
มันขอลาก่อน
หมากเบ็ดล่าล่ะ
ขอลาเลย
อ่ะครับผมพี่น้องไผสิได้ระหว่างผมกับลุงแบง
ไปก็ได้คือกัน ค่อยได้เบ็ด เป็นยาวอยู่ดีนะ
เอาเลยเว้ยเอาผมเอาเลยเว้ย เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วครับโดนแล้วครับโอ
ดึงดึงดึง้
เกือบขาดครับผม <laughs> แก้ว กุ้งไปใส่เบิดปะ แม่งร้อยกินเบิดหนุ่ม
โอ้หอมห่วย
ลองเกาะปลาหน่อยมันก็น่า
ร้อนแล้ว ร้อนแล้วบอกเอา เอา เอาตายกู
ของแล้วมันพาไปของแล้ว
โอ้ย ปวดไหม
ดึงเลยเปลี่ยนหมากไหม
แต่กลัวมันสิไป
ของแล้วครับผมพี่น้องเดี๋ยวปลดลักก่อน เอาแล้วครับโอ้ยหลุด
โอ้ยหลุด โอ้ยหลุดเลย
เอาไหมเอาไหมเดี๋ยวมาอีก อันนี้ หลุดอีกแล้วโอ้ลุงแม่ง โอ้
บ่ต้องเข้าไปใกล้จอดอยู่ข้างไม้เนี่ย จะเข้าไปไกลมัน เข้าไปไกลแล้วมันตก
จอนี้เนาะ
เออ บ่หมานปานใดมื้อนี้มันเหยื่อบ่ดีเนาะ เหยื่อดีอยู่
ของเขาไปเด็ดขาด
เขาต้องไปหาหลักเรือเนาะ เอาขึ้นไปเบิ่งน้ำโคกแล้วครับผม
ขอบคุณพี่น้องครับ ผลงานของเรา ได้อยู่
โอ้ มึง เหยื่อดีๆหลาย
เหยื่อเขามันเน่าก่อน เดี๋ยวกินข้าวกันครับผมพี่น้อง อย่างป้ากินข้าวแล้วก็เมื่อกันครับผมพี่น้อง ได้ยีดอก10 กว่าตัว ไป อุหมอ แสบเลยครับ เนี่ย ใกล้จะสุกแล้วครับ ลุงแบ่งไปเมืองทำเลตึกแหอยู่ มาหาปลากากันเลยกินปลากาเนาะ เกี่ยวไปแสบ
กินข้าวครับ ปิ้งปลากา ปิ้งไรกินบ่เบิด4โต๊ะพุ่นละ2พอดี คักปันยัง
ซ้ำปลาเข็งเนาะ
แซ่บกว่าปลาเข็งอยู่ เพราะว่า
เนื้อหวานเนี่ย
กินเจียวหลายๆเอา
เอาฝูงปลาโดบอมมากวนก็ได้หลายอยู่แล้ว ฝูงปลาโดโจมตี เฮาไปแลนเฮาสิไปแลนทางไหนล่ะ
ไปกลางกอง มาเข้ามา
เวลาเฮาดีก่อน
เขาแลนนั่นเรื่องตัว เอา กินข้าวร่วมกัน วันรถอยู่ เราหินแมง หินมาเปลี่ยนได้
เขาเริ่มเฮ็ดมาจากทางปุ่นบ่
มันสิบ่ดวงดีปานใดมั้งแล่นออกไปก็ได้ แต่สิบ่เข้ามากับรถปานใดติ
แถมเอาเนาะ เรียบร้อยครับผมพี่น้องครับ
อิ่มแล้วอิ่มมีพี่มัน
เดี๋ยวช่วงน้ำบก เขาจะมาอีก ไม้นี่ ที่นี่ต้องฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้แหละครับผมพี่น้องครับ หาอยู่หากินหาปลากาก็ได้กินปลากาล่ะ
แม่นแม่น หาปลาคอยได้กินปลาคอหาปลาซิวกินปลาซิวเก่า
หาปลาซิวได้กินปลาซิว
เดี๋ยวลองเสิร์ฟเบิ่งสิเด่น ทดสอบ
ยังบ่ทันได้เอาจริง
ยังกุ้งบ่มี
กุ้งเฮามันเน่าก่อนบ่ถ้ามีฝูงปลาโดมากวนนำอีกบาน โอ้เอาละครับผมคลิปหาอยู่หากินอีสานออดหลอด มื้อนี้ก็ต้องขอฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้แหละครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
เจอกันคลิปหน้า
เก็บของครับผม